สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เวลาเราเจอหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับ บางองค์เนี่ยก็จะค้นหายากนะครับว่าจะสร้างที่ไหนอะไรยังไงนะครับ แต่องค์เนี้ยลองค้นหาดูแล้วนะครับ ปรากฏว่าก็เป็นหลวงพ่อทวดนะครับของวัดสีหยังอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับเพื่อนๆขนาดก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดแปดคูณสามจุดศูนย์ เซนนะครับ วัดสีหยังก็เป็นวัดโบราณอยู่ที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะครับ หลวงพ่อทวดองค์นี้ก็เป็นเนื้อว่านนะครับ ข้อความที่เขียนด้านล่างจะเขียนว่าหลวงปู่ทวดนะครับ ตรงนี้นะฮะ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมียันนะครับ เป็นยันห้านะครับเพื่อนๆ ก็เรียกว่าหลวงปู่ทวดหลังยันก็ได้นะครับ แล้วก็มีชื่อวัดนะครับ อยู่ตรงนี้อ่านอ่านยากนิดนึงนะครับ วัดสีหยังแล้วก็อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากได้มาก็ลองสืบค้นเบื้องต้นนะครับ ดูว่าประวัติการจัดสร้างเป็นยังไงนะครับ ก็พบว่าบันทึกไว้ว่าประมาณสร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลองลงกล้องส่องดูเนื้อองค์พระหน่อยนะครับ ดูจากข้อความก่อนแล้วกันนะครับอ่านยากนิดนึงนะครับเพื่อนย่อลงไปหน่อยดีกว่านะ <coughs> นี่นะครับ เขียนว่าหลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็จะมีเศษของทองคำเปลวนะครับ อยู่ในเนื้อเยอะเลยนะครับ น่าจะถูกแปะแล้วก็บูชาไว้ในช่วงที่ได้มาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะ ก็จะเป็นเนื้อว่านแบบนี้นะครับเพื่อน สวยๆเดิมๆนะครับ นี่หน้าหลวงพ่อก็จะประมาณนี้นะ นี่นะครับ ริ้วจีวรสังคติต่างๆนะครับ จะเห็นมวลสารเป็นเส้นใยของว่านต่างๆทั่วไปเลยนะครับ นั่งอยู่บนบัวกีบสองชั้นแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นยันห้าอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีขึ้นคาบไขว่านเป็นเม็ดขาวๆเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ตอนที่ค้นหาครั้งแรกก็เริ่มจากการค้นหาหลวงพ่อทวดที่ มีภาพที่เป็นแบบ ยันห้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองมาเปรียบเทียบดูเห็นไหมครับจะมีขอบสัน ของตรงตัวยันนะครับเป็นเหลี่ยมๆด้วยเนี่ยนะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้จะเขียนว่า วัดสีหยังนะครับเนี่ยนะครับแล้วก็ระโนดตรงนี้นะครับ แล้วก็สงขลานะครับ ตรงนี้ก็จะมี เหมือนเป็น ทองคำเปลวอีกเหมือนกันนะครับเห็นไหมฟังอยู่ในตัวระหว่างฟอนต์นะครับ เนี่ยนะ ไข่ว่านขึ้น เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวดูด้านข้างสักนิดนึงนะครับ นี่ด้านข้างใบหูก็ชัดนะครับ พระขนาดไม่ใหญ่นะครับเล็กๆน่ารักดี นะครับนี่ มวลสารถือว่าสวยเลยนะ นี่นะครับ จะเห็นเป็นเหลี่ยมๆเลยนะครับเห็นไหมตรงที่เป็นส่วนของยันนะ ข้อความค่อนข้างอ่านยากมากนะครับ โชคดีที่ยังหาเจอนะครับ เวลาสะสมหลวงปู่ทวดเนี่ยก็สนุกดีตรงที่แบบ เป็นพระที่สร้างเยอะนะครับหลายๆวัดก็จัดสร้างหลวงปู่ทวดทั้งนั้นเลยแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีอะไรบ่งบอกนะครับแต่โชคดีองค์นี้ก็คือ บอกว่าเป็นหลวงปู่ทวดแล้วก็มีข้อความมียันต่างๆซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะครับทำให้รู้ว่า เป็นของวัดสีหยังระโนดสงขลาได้นะครับก็โชคดีนะครับบางองค์เนี่ย เป็นรูปของท่านแล้วก็ไม่มีอะไรบอกเลยเนี่ยโอ้โหต้องหายากๆมากๆนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ สั้นๆประมาณนี้นะครับสำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านองค์นี้นะครับขนาดเล็กๆนะ หนึ่งจุดแปดคูณสามจุดศูนย์ เซนนะครับ เป็นพระรุ่นใหม่ๆนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ปั๊มเครื่องแล้วนะครับนี่นะ ก็สวยงามดีนะฮะเป็นเนื้อว่าน ขึ้นคาบ ไข่ว่านมามาแล้วเหมือนกันเนี่ยนะครับเห็นไหม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะเพื่อน ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ